สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอนำเสนอต้มส้มปลาค่อน้อยเด้อจ้า นี่ก็ปลาค่อน้อยที่ได้มาจากนาเนาะจ้า ปลาค่อน บัดนี้ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้า มะดันจ้า มะดันข้างสวน ผักชีจีนอยู่ในสวนเฮาเองจ้า ตามด้วยบักเขือเทศราชินีในสวนจ้า เก็บไปก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ใส่บ่ใส่จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะจ้า ต้มส้มปลาค่อใส่บักเขือเทศราชินีพู้นเด้จ้าพี่น้อง ปลูกเองเนาะจ้า ใส่หยังก็ได้ ต้นหอมจ้า ต้นหอมก็ในสวนคือเก่านี่ล่ะจ้า ข้างๆ กันกับผักหอมเปรย์จ้า อันนี้เฮามาใส่อยู่ในกระถางเนาะจ้า บ่ได้เก็บอยู่หนาน อยู่นี่ใกล้มือจ้า จับง่าย อยากได้ยามใดก็มาเด็ดเอาเนาะจ้า วัตถุดิบพร้อมจ้า ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด มะดัน บักพริกเนาะจ้า ตั้งหม้อให้เดือด ใส่ข่าตะไคร้ลงไปจ้า พริกกระเทียมเนาะจ้า ต่อไปก็ใส่รากผักชีจ้า บักดันสองหน่วยเนาะจ้าพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อจ้า มันสิส้มโพด บัดนี้ก็ต้มเด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้องคนเนาะจ้า เดี๋ยวปลามันสิเละแล้วก็สิคาวเนาะจ้า ตามด้วยเกลือจ้า ผงปรุงรสจ้า ผงนัวเนาะจ้า ต้มจนว่าปลาสุกแล้วบัดนี้จ้าพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อยจ้า บัดนี้ก็ตามด้วยบักเขือเทศเนาะจ้า อันสูตรบ้านเฮาก็ใส่ปลาแดกจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง ปลาแดกปลาร้าบ้านเฮา ใบบักกูดจ้า บัดนี้ก็ต้มจนสุกดีแล้วก็ใส่หอมเปรย์เนาะจ้า หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยนั่นล่ะจ้า แล้วก็ผักชีจีน ต้นหอมเนาะจ้า บัดนี้ก็พร้อมเสิร์ฟตั๊วจ้าพี่น้อง อันต้มไว้ให้ตากับยายเนาะจ้า เพิ่นขึ้นมาจากงานนาเนาะจ้า ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดงานจ้า กะแล้วล่ะจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า